ค่ะด้วย กราบสวัสดีครับทุกชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม dead rails นะครับ เอ่อน่าจะมีน้องผมอัดด้วยนะครับ เอ่อ ว่าแต่เอ่อน่าจะมีตัวใหม่นะครับ โอ้ยน่าจะ เป็นแจกแบนโจ ตัวบ้าเลย ปรับภาษาไทยอยู่แล้วเนี่ย แบนโจ ภาษาอังกฤษ อันนี้ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เฮ้ย โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้คนรันอันนี้น่าจะอ่านอ่านผิด อันนี้โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เอาเฮ้ยทำอะไรเนี่ย อันนี้โอกาสที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเอาพวกพวกนี้เป็นเป็นพวก แล้วก็อะไรต่อ ไอ้สตีกูขายนี่นะไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ โอ้ ผมจะซื้อมนุษย์หมาป่าได้พวงอันเดียว speed คูณสอง damage ดับเบิล คุ้มไหมวะ <laughs> คุ้มไหมวะ <laughs> คุ้มไหมวะ ไม่มีสามห้าเดียวเพิ่งเห็นเนี่ย โอ้ไม่ โอเคหลังจากที่ผมมีเงินห้าสิบบาท อ่าแล้วนะครับวันนี้เราจะไปอยู่กับ เก็บเป็นเราเป็น หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้แค่มึนๆเมาๆ เราจะมาซื้อ ซื้อ <laughs> หมาป่านะครับ เอ่อเราประมาณสี่ทุ่ม พ่อกำลังไปรับแม่อยู่ก็ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แต่ว่า ผมจะบอกอะไรก่อน มี quest ใหม่ด้วย quest อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เซลอะไรบอสอะไรไม่รู้ เอ๊ะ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  เจอกันพรุ่งนี้เอา กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม อ่า Dead Rails นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นมนุษย์หมาป่า เองเขาเขาลืมไปว่า เกมนี้น่าจะเปลี่ยนไปมานานมาก และมี quest ใหม่ด้วย quest ใหม่นั่นก็คือเกมไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือเห็นคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าต้องไป ขาย บอสเลยนะ บอส ห้องวิจัยอันนั้นอะชื่อว่านะ อะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าต้องให้เราให้เราอยู่แปดหมื่นเมตรแล้วฆ่ามันตัวเป็นๆแล้วก็รีบไปขายประมาณหนึ่งหมื่นเมตรไปเจ็บพอยต์ ฮะอันนี้คือต้องห้าห้ามขายอะไรเลย ในเกมนี้ห้ามขายอะไรเลย แสดงว่าเพื่อนคนนึงไม่ต้องขายอีกคนนึงขายได้โอเค อันนี้คือต้องมีมีเพื่อนมนุษย์หมาป่ายี่สิบคน อะไรกันวะ มนุษย์หมาป่ายี่สิบคน เอออย่าลืมเลยว่าตอนนี้ตอนเช้านะไม่ได้ตอนมืด ต้องมีเพื่อนมนุษย์หมาป่ายี่สิบกว่าคน เดี๋ยวค่อยทำคลิปคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าค่อยทำเอ๊ะไม่เป็นไรหรอก เราต้องใช้อาชีพนี้ เพื่อที่จะได้หมาป่าพวกยี่สิบตัว โอเค สุเซ็กซี่ หลังจากที่ผมเข้าไปในเกม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้ว เออว่าแต่เราจะทำไงดี โอ้ย ว่าแต่มันอาชีพนี้นะอาชีพแรกเลยนะเนี่ยไม่ได้ของ หรือว่าเราจะมีอาชีพอื่นด้วยไม่น่านะ เงินก็ไม่เปลี่ยนโอ้ไม่ได้โอ้ไม่ก็มาก่อน อันนี้จัดมาแล้วนี่เลย เขาบอกว่าเขาจะจัดเอ้เขาบอกว่า เวลาหยิบของมันจะหายเลยเนี่ยนั่นน่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยเท่จังวะ เฮ้ยไม่มีไฟเหรอไม่มีหมวกกันน็อกเลย อันนี้แผ่นเหล็กยี่สิบสี่ก้อน สี่แผ่น แล้วผมจะมองเห็นไหมเนี่ย เอาไปขายเลย เขาบอกมันจะไม่มันจะหายไป อู้ รู้สึกปวดท้อง น่าจะมีอาชีพหลายอาชีพเลย ซื้อเลย รับไป เราจะเอาแผ่นนี้มาอีกหนึ่งก้อนแผ่นนี้ แผ่นกระดาษนี้มาอันเดียวพอ อยากรู้ว่าตอนมืดมันจะเป็นยังไง ตอนมืดเป็นยังไงวะ มาดูกัน เอ่อว่าแต่ทำไมผมไม่หยุดเก็บวะ เอ่อ ตัดไปที่ตอนมืด มาทุกคน ตอนนี้ตอนมืดแล้วโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ถึงหมู่บ้านที่เรียบร้อย เอ่อ เราจะรอให้ เออเขาเกาลืมมาว่าบ้านหลังนี้ บ้านสีดำน่าจะมีปืนอยู่ มาทุกคนมาจะดูแผนผมกัน อ่ะ <laughs> เสร็จผมแล้ว <laughs> เอา รอซอมบี้มาให้หมดก่อน เอ้ยเอ้ย น้ำยาน้ำยา ไอ้ คืนนี้ฟ้าผ่า มา มาล่อไม้ให้หมดล่อไม้ให้หมด มาด้วยสิเดี๋ยวมาเป็นพวก เฮ้ย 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 ชิบเป่งแล้ว ชิบเป่งแล้ว สวยจัด สวยจัดจัดเลย เล่นพิซซ่า ผมเล่นพิซซ่า ผมเล่นพิซซ่า เออเออ เอออยากรู้ว่าถ้า ถ้าเรา ถ้าเราเป็นมนุษย์หมาป่า แล้วตอนมืดพอดีปุ๊บ แล้วก็วิ่งไปเอามีดแวมไพร์จะเป็นจะเกิดอะไรขึ้นวะ อ่ะฮ่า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  เดี๋ยวเจอหมู่บ้านข้างหน้านะครับ แต่ผมจะฆ่ามันให้หมด ไอ้พวกทรยศ โอเคนะครับ เราใกล้ถึง เราใกล้ถึงที่จุดมุ่งหมาย แล้วเราก็ชิบหายแล้ว ชิบหาย เชี่ยมันน้ำมันหมด ส้นตีน เอาซอมบี้ไปด้วย เอาถังเป็นเชื้อเพลิง ไปกันเลย ลืมเลยผมต้องวิ่งไว ผมจะวิ่งไวขึ้น รีบไปลูกรีบไป รีบไป ก่อนที่มันจะหมดเวลา ก่อนที่ มืดจะหมดเวลา ก่อนที่จะถึงหกโมง นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว วิ่งแบบ ไอโชสปีด วิ่งแบบกองเต้มีชิบหาย damage แรงชิบ เฮ้ย พวกมึงอยากโยนจะยาศักดิ์สิทธิ์บ่ มาดิ มาให้หมดเลย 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 มาเลย มาเลย มากันเลย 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 ไม่หมดช่างแม่ง ไม่หมดช่างหัว ไม่หมดช่างหัว ชิบหาย โยน ปอม ปอม <laughs> ตายหมดเลย ตายหมด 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 แตกหมดตี้ ไอ้เวน หมดตี้ครับ ไอ้น้อง เออ ผมไม่ได้ว่าคุณนะว่าคุณน้อง <laughs> ผมก็แค่พูดไปเฉยๆหมดตี้อุ้ย มี ยามันเยอะจังวะ หมดตี้ เออหมดตี้ หมดตี้แต่ที่นี่มันไม่หมดนะครับคนในบ้านซอมบี้ในบ้าน ตีแรงขึ้นสองเท่าว้าว Amazing เอ่อฉันจะน่าลืมนะ แรงขึ้นสองเท่า ตอนมืดโคตร โอ พี โอ พี แบบร้อยบวกบวกเลย ยีด แดงแดงเลย ภารกิจของเราก็คือ ไปบุกไม่ใช่ดิภารกิจของเราก็คือบุกหมู่บ้านหรือว่า หรือว่าไปบุกบ้านปราสาทแวมไพร์นะครับ ปราสาทแวมไพร์เอ้ยอันนี้คุ้มคุ้มคุ้มมีสองอันโอ้อุ้ยสะดุ้งเลย แรงขึ้นสองเท่า จีสุควาย ดีนะมันไม่โดนไม้กางเขนถ้ามันโดนผมจะไล่ฆ่ามัน ทุกคนคิดว่ายังไง ทุกคนคิดว่า แวมไพร์หรือว่า ทุกคนคิดว่าแวมไพร์หรือว่าไอหมาป่านี่มันคนไหนตัวไหน โอ พี มากกว่า แวมไพร์มันจะมันไม่สามารถโดนแดดได้ แต่ได้มีแวมไพร์นะคุ้มนะ เอ้า สามสี่สองสามหก สามสี่ สองสามหก แล้วต้องระวังเลยนะมันจะมีซอมบี้อยู่ ซอมบี้น่าจะเดินแบบ แอนิเมชันดีๆมาก แต่ว่าข้อเสียก็คือ มันมันจะรับการตอบสนองได้ช้าได้กากมากโคตรกาก อะจริงๆมันโคตรกาก มันผมเป็นมันผมเป็นมนุษย์หมาป่าไม่ใช่ไปอะมันผมเป็น อาชีพซอมบี้อะ มันจะเป็นแบบนั้นแหละ โคตรกาก มันมันแบบมันไม่รู้เลยอะ มันไม่รู้เลยว่าผมมันอยู่ที่นั่น เออ โอ้โหโอ้โหอะไรวะซอมบี้เต็มเลย หลังจากที่ผมไปถึงมอหมู่บ้าน ไม่ใช่หลังจากที่ผมไปถึง safe zone แต่บางที่ผมก็ไปกินข้าวนะ ผมลืมเลย เมื่อกี้กดผิดเมื่อกี้กดผิด มา เมื่อกี้ผมน่าจะเกมหลุดสักหน่อย บอม เช็ด โทษทีนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมน่าจะลืมกดเมื่อกี้ผมน่าจะหลุดไป แล้วเราตอนนี้เราก็อะไรอ่ะ ดูดิ อ๋อ หมาบ้าเลยเปล่า เออเดี๋ยวไปถึงหมู่บ้านข้างหน้านะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรหรอก อืม ไปซื้อปืนดีกว่า เอาล่ะ ถึงเวลาที่ฉันจะออกล่าแล้วฉันจะโซฉันจะโซสิ่งที่ที่มองไม่เห็นให้ดูไปควนตาเอ้ยนั่นมันหมู่บ้านเลยนั่นน่ะ ไม่ใช่ดิ นั่นมันมีอันนั้นทั้งสองที่ไม่ใช่เหรอ แบงก์ธนาคาร สองที่อย่างคุ้ม คุ้มจ่าย แต่ตอนนี้เราช่วยไม่ได้นะ เออ หายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เกมกระตุกนะเว้ย แตก ชิบหาย เรียกพวกมันออกก่อนเถอะ <laughs> เรียกให้พวกมันออกก่อน อันนี้ไม่ใช่เวลาทุ่มเท ชิบหายแวมไพร์ก็มาอีก พวกแกมันทำอะไร รอใหญ่เลยอีนั่น อุ้ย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  ชิบหายแล้ว แค่หยิบไม่ทันนี่จบนะตายนะ ชิบหายแวมไพร์แวมไพร์กากกาก กากกากกากแวมไพร์ไปกว่าฮ่า แล้วยังไงมันก็ไม่เสร็จ โอ้ย โอ้พระเจ้าเลย อุตส่าห์เตรียมของมาตั้งนาน เอาละครับ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยกับไอ้เจ้า แวม เอา เราก็รีวิวไอ้แค่นั้นก็แค่พอแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ เออผมก็เล่นเกมที่ผ่านแล้วนะ บ๊ายบาย